มีเรื่องราวให้ได้อัปเดตกันทุกวันจริงๆค่ะสำหรับเรื่องราวของลัทธิเชื่อมจิตนะคะล่าสุดค่ะท่านผู้ชมเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าว3นะคะออกมาแฉฉ่ำหรือที่คดีเชื่อมจิตศาลออกคำสั่งช้าเพราะเห็นว่าอัยการศาลเยาวชนสุราษฎร์เป็นลูกศิษย์เบอร์ต้นของน้องด้านทนายอนันต์ชัยค่ะเคลื่อนไหวทันทีอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะกับมหากาพย์เรื่องราวการเชื่อมจิตค่ะที่สร้างข้อถกเถียงในสังคมเป็นอย่างมากเรื่องราวบานปลายนะคะลากยาวมาหลายเดือนกันเลยทีเดียวแต่ก็ยังดูไม่มีท่าทีว่าจะจบลงเสียทีนะคะทั้งยังดูหนักขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าเหล่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะออกมา take action กับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ตามล่าสุดเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าว3ค่ะออกมาโพสต์แฉนะคะโดยระบุข้อความว่าสงสัยไหมว่าทำไมคดีเชื่อมจิตศาลออกคำสั่งช้าเพราะเห็นว่าอัยการศาลเยาวชนสุราษฎร์เป็นลูกศิษย์เบอร์ต้นของน้องทางด้านของทนายอนันต์ชัยค่ะประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวด้วยพร้อมกับตั้งคำถามว่าจริงไหมครับสงสัยนอกจากนี้ค่ะเพจดังอย่างอีซ้อยังได้ออกมาโพสต์แฉแชทปริศนาอีกนะคะโดยแชทดังกล่าวค่ะระบุว่าการประชุมบ่ายนี้ตกลงเมื่อเช้าอัยการศาลจังหวัดไม่เข้าร่วมนะคะงงมากเราแต่งตั้งถูกตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา 19 พร้อมกับตั้งคำถามนะคะว่าทำไมอัยการจังหวัดสุราษฎร์ถึงไม่เข้าประชุมแล้วแบบนี้คำสั่งศาลจะออกตอนไหนแล้วเมื่อไหร่คดีเชื่อมจิตศาลจะออกคำสั่งให้พม.ดูแลเด็กคดีไม่คืบเพราะอัยการคือสาวกเชื่อมจิตหรือเปล่าทั้งยังมีการแปะภาพและข้อมูลของอัยการคนดังกล่าวกับท่านผู้ชมก็คืออัยการผู้เชี่ยวชาญนะคะสำนักงานอัยการภาค 8 รักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดนะคะคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและบังคับคดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและยังมีอีกโพสต์นะคะที่ระบุว่าขึ้นรถทัวร์ไปถามอัยการสุราษฎร์ว่าเมื่อไหร่จะให้ความร่วมมือกับพม.ในคดีเชื่อมจิตแถมยังมีคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวแล้วก็แปะลิงก์ Facebook ของอัยการสาวนะคะและจี้ถามว่าถามค่ะว่าเมื่อไหร่จะให้ความร่วมมือก่อนภายหลังค่ะท่านผู้ชมบางโพสต์นะคะจะถูกลบออกไปจากเพจค่ะส่วนทางด้านของทนายอนันต์ชัยนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ตั้งคำถามถึงเรื่องราวดังกล่าวด้วยนะคะว่าจริงไหมครับผมได้ยินมาว่ากรณีของเจ้าลัทธิเชื่อมจิตอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ให้ความร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นไม่ร่วมประชุมไม่ให้ความเห็นแถมยังบอกไม่เห็นด้วยที่จะยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีแม้แต่การยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีในครั้งนี้อัยการก็ไม่ให้ความร่วมมือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องพึ่งตนเองยื่นคำร้องเองจึงทำให้ล่าช้าจนถึงทุกวันนี้จริงหรือไม่ครับถ้าจริงผมอยากจะถามท่านอัยการสูงสุดว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นมีอะไรกับลัทธิเชื่อมจิตหรือไม่อย่างไรเพราะอะไร สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่มีอัยการช่วยเหลือ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมยินดีเป็นทนายความให้ครับ บอกมาได้เลยครับ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมมีบุคลากรพร้อมครับที่จะช่วยเหลือเต็มที่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขอให้บอกน่าเห็นใจสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีจริงๆครับท่านผู้ชมคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างชัดเจนนะคะว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรเป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยในการทำงานล่าช้าของเจ้าหน้าที่เท่านั้นเรื่องจริงเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ